ขอบอกบุญ หนุน สถิต ลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
วัดไซคู่วนาราม ริมถนนเพชรเกษม ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญสาธุชน ร่วมงานบุญใหญ่ งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ร่วมปิดทองลูกนิมิตตักบาตรประจำวันเกิด ตักบาตรร้อยแปด ร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้า และกิจกรรมการกุศลอื่นๆ อีกมากมาย ร่วมช็อปร้านค้าสินค้าราคาถูก และเครื่องเล่นสวนสนุกชุดใหญ่ เต็มพิกัด ยี่สิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ยี่สิบหก มกราคม หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวง สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพิธีเปิดงาน สี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีร่วมพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลัง พิธีตัดหวายลูกนิมิต และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอุปสมบทนาคชัย เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน ในงานมีมหรสพสมโภชตลอดงาน ยี่สิบหก มกราคม โบซุปเปอร์วาเลนไทน์
ฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮาโอฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัว
ยี่สิบเจ็ด มกราคม รำวงย้อนยุครุ่งนภาเมืองเพชรกองเชียร์พาปากชาโด
ผมจะปลูกยกกระท่อมปลูกหอมกระเทียม เป็นสาวมาต้องเจียมรู้ฮัดวัดไทย ไข่เป็ด
ยี่สิบแปด มกราคม รำวงย้อนยุคขวัญใจตาลกงเพชรบุรีกองเชียร์พาปากชาโด
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น
ยี่สิบเก้า มกราคม วงแอลกอฮอล์
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟก้อยฝนมันตก
สามสิบ มกราคม วงคนแม่ชุมพร
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา
สามสิบเอ็ด มกราคม บุ๊กสุภการ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกหยิบ
หนึ่งกุมภาพันธ์วงรถไฟชุมพร
ฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร
สองกุมภาพันธ์วงไม้มอมแมม
รักเลยน้องเออน้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเออน้องท่าน้องนัด
และสามกุมภาพันธ์วงกางเกงเต็มวง
ซื้อไม้ซื้อไม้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 ซื้อไม้ไม้ไม้
ติดต่อร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการปราโมทสิริพัทโทเจ้าอาวาสวัดไซคู่วนาราม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก สาม ศูนย์ สาม แปด ท่านผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ชื่อบัญชีงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดไซคู่วนารามงานบุญใหญ่หนึ่งวัดจัดได้ครั้งเดียวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดไซคู่วนาราม ยี่สิบหก มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เที่ยวสนุกและได้กุศลใหญ่
ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย